ตอนนี้ซีอยู่ที่ First Look นะคะที่ Samsung เนี่ยจะมีการประกาศเปิดตัวความร่วมมือใหม่ๆนะคะรวมไปถึงเทคโนโลยีใหม่ทางด้านจอภาพรวมไปถึงเครื่องใช้ไฟฟ้าที่น่าสนใจประจำปี 2025 ค่ะ ปีนี้นะคะก็ถือว่าเรื่องของอนาคตจอภาพ รวมไปถึงการยกระดับการร่วมมือกันระหว่าง Samsung กับ Microsoft เนี่ยก็จับมือกันแน่นขึ้นอีกขั้นหนึ่งแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจอใหม่ๆ จะน่าสนใจขนาดไหนรวมไปถึงนี่เลยค่ะ เทคโนโลยี Vision AI จะต่างจาก Galaxy AI ยังไง เดี๋ยวซีพาไปดูนะคะ
Samsung ประกาศเปิดตัว Samsung Vision AI ในงาน ces 2025 First Look Showcase นวัตกรรมล้ำที่นำเอาเทคโนโลยี AI มาใส่กับจอภาพและอุปกรณ์อัจฉริยะ ยกระดับการใช้ชีวิตประจำวันเราได้เลยค่ะ รอบนี้ก็จอสุดล้ำจัดฉ่ำเลย มีเปิดตัว Neo QLED 8K QN990F เป็นเรือธงรุ่นล่าสุดค่ะ พร้อมอัปเดต Lifestyle TV และก็เทคโนโลยีจอแสดงผลแห่งอนาคต มีทั้งโฮโลแกรม แบบโปร่งใส และก็โปรเจคเตอร์ที่ฉายบนวัตถุได้ น่าใช้เลยค่ะ นี่ก็เหมือนการอวดวิสัยทัศน์ที่มุ่งเปลี่ยนจอภาพให้กลายเป็นผู้ช่วยอัจฉริยะ ภายในบ้านแบบครบวงจร โดยเชื่อมโยงข้อมูลเข้าหากันระหว่างเครื่องใช้ไฟฟ้ากล้องวงจรปิด กริ่งประตูไปจนถึงตู้เย็นเครื่องซักผ้า ให้เป็นฐานข้อมูลในถังเดียวกัน ให้เราเห็นและจัดการได้อยู่หมัด Samsung ร่วมมือกับ Microsoft นำ Copilot เปิดกว้างด้าน AI บนจอภาพ ในความร่วมมือนี้ได้ประกาศเปิดตัว Smart TV และ Smart Monitor รุ่นใหม่ๆ ที่มาพร้อม Microsoft Copilot ทำให้คนใช้สามารถค้นหาข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับเนื้อหาบนหน้าจอได้ลื่นไหลเลยค่ะ ผ่านรีโมทคอนโทรลหรือสั่งเสียงก็ได้ พร้อมทั้งสำรวจบริการต่างๆจาก Copilot เช่น การแนะนำเนื้อหาเฉพาะบุคคลที่เข้าถึงได้ง่ายผ่านหน้าจอบน Samsung Vision AI Samsung Vision AI คืออะไร มันถือเป็นก้าวสู่ยุคถัดไปของ Samsung ในการให้ประสบการณ์การใช้งานจอภาพอัจฉริยะ เขาว่าใช้ง่ายเลยก็ลื่นไหล เพราะว่ามีความสามารถในการรับรู้สภาพแวดล้อม การปรับเปลี่ยนตามความชอบของเรา ทำงานได้อย่างอัตโนมัติผ่านฟีเจอร์ที่เข้าใจความต้องการ ยกระดับความบันเทิงลดความซับซ้อน ผสานรวมกับไลฟ์สไตล์ที่เชื่อมต่อกันอย่างไร้รอยต่อ หัวใจสำคัญของ Vision AI ก็คือ
ฟีเจอร์นี้นะคะเป็นฟีเจอร์ที่คล้ายๆกับโทรศัพท์มือถือ Samsung Galaxy AI นะก็คือว่าเวลาที่เราเจออะไรเราก็จะแบบเอ๊ะอันนี้คืออะไรอยากจะซื้อรองเท้าเหมือนนางเอกจังหรือว่าเสื้อนางเอกคืออะไรเนี่ยก็วงไปนะคะคือ Circle to Search ค่ะ แต่ว่าในจอทีวีค่ะก็จะมีคล้ายๆกันแต่เขาเรียกว่า Click to Search ค่ะซีนไหนก็ตามที่เรากำลังเห็นอยู่อย่างเช่นเฮ้ยเมนูที่เขากำลังกินอยู่คืออะไรคะเดี๋ยวสั่งแบบว่ามากินดีกว่านะ ก็สามารถกด Click to Search ได้เลยนะคะ มาเลยค่ะ จัดเต็มเลยเห็นไหมคะอาหารนั้นคืออะไรบ้างมาเป็นแบบ list ของตัวอาหารเลยนะคะ ต่อไปเราคงเวิร์นเวอร์กับคอนเทนต์มากเลยนะ คือเราจะอยากได้อยากมีตลอดเวลานึกออกปะเวลาที่เราแบบว่าเห็นแบบเขาใช้อะไรเขากินอะไรพระเอกทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยเราจะแบบอยากรู้อยากเห็นแต่กำลังอินกับหนังอยู่อะไม่รู้ว่า Click to Search จะทำให้เราอินกับหนังน้อยลงหรือเปล่านะคะมัวแต่ช้อปปิ้ง ว้าว อันนี้เขาโชว์ค่ะ ฟีเจอร์ในการที่เป็น real time subtitle นะคะ แล้วก็ซีก็ลองเปลี่ยนตรงนี้นะคะ ก็ยังไม่มีภาษาไทย มีภาษาฝรั่งเศส ภาษาจีนนะคะ แล้วก็ภาษาไทยคงตามมา coming soon ค่ะ ตอนนี้จะมีทั้งหมด 6 ภาษาด้วยกันค่ะ มันหมายความว่าอย่างที่ทุกคนคิดแหละก็คือหนังที่ไม่มีซับไตเติลมา เราสามารถอ่านซับไตเติลได้เลยทันทีแบบ real time ค่ะสำหรับซีรีส์ที่ยังไม่เข้าไทย ซีรีส์จีนที่ฟังไม่ออกอย่างน้อยๆแต่ต้องอ่านซับไตเติลภาษาอังกฤษออกหน่อยนะ เพราะมันไม่มีภาษาไทย
Generative Wallpaper คือการเปลี่ยนจอภาพให้กลายเป็นพื้นผ้าใบศิลปะที่มีชีวิตชีวาปรับแต่งได้ ผู้ใช้อย่างเราอ่ะสามารถสร้างภาพที่เข้ากับรสนิยมส่วนตัว หรือโอกาสพิเศษได้อย่างสมบูรณ์แบบ ก็ดีนะไม่ซ้ำใคร
หลายคนคงพอเดาได้ค่ะว่าเรื่องของ Vision AI เนี่ยมันเกิดขึ้นมานะคะเพื่อยกระดับการดูหรือรับชมคอนเทนต์เนี่ยให้มันมีความคมชัดมากขึ้น แล้วก็สมจริงมากขึ้นคำนี้มันเป็นคำการตลาดของการขายแบบหน้าจอทีวียุคใหม่ๆมากๆเลยแต่ว่าเนี่ยเขาโชว์ที่ซีดูนะคะว่าเราจะดูคอนเทนต์กีฬาได้มันขึ้นคมชัดมากขึ้นด้วยวิธีการใด คือหลายคนเนี่ยใช้ทีวีไม่เหมือนกัน ไม่ว่าบางคนอาจจะชอบดูหนังบางคนอาจจะชอบดูกีฬานะคะ แต่ว่ารอบนี้เนี่ย AI ที่มา customization เนี่ยมันมาแบบระบุความต้องการของตัวเราได้ดีขึ้นในการ custom การรับชมตามสีที่เราชอบอย่างเนี้ยสีก็จะบอกว่าดูหนังแนววินเทจแต่สีอาจจะดูแบบ contrast สูงๆหน่อยแบบนี้นะคะ ก็สามารถปรับแต่งได้ตามใจเลยค่ะ ไม่ใช่แค่เรื่องของภาพอย่างเดียวนะคะ แต่ว่าการยกระดับเรื่องของเสียงก็สามารถแยกได้ด้วยเหมือนกันว่านี่คือเสียงคนพูดหรือว่านักแสดงเป็นคนพูด หรือว่าเป็นเสียง background noise ค่ะพอแยกได้แบบนี้ก็จะคล้ายๆกับโทรศัพท์มือถือแหละค่ะที่เราสามารถแบบเลือกโหมดของการฟังได้สมใจอยากของเราค่ะ ความเข้าอกเข้าใจของ AI นะคะ มันก็จะทำให้เวลาที่เรารับชมคอนเทนต์เนี่ย คุณมีคำถามอะไรอย่างเช่นแบบว่านิโคลคิดแมนนี่เขาอายุเท่าไหร่หรออะไรอย่างเงี้ย ตอนที่เราดูทีวีโชว์อยู่นะ เราก็สามารถถาม AI เข้าไปได้เลยนะคะ หรือแม้กระทั่งแบบว่าเรารู้สึกว่า เอ๊ะ แล้วผู้ชายที่นั่งข้างเขาคือใครอะชื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถถามเข้าไปได้อีก next scene หรือว่าซีนถัดไปมันจะเป็นยังไงอย่างเงี้ยนะคะ คือเรียกว่า spoil กันมันมากกับการมี AI อยู่ในจอทีวีค่ะ
Home Insight ให้ข้อมูลอัปเดต Real Time เกี่ยวกับทุกอย่างที่เกิดขึ้นในบ้าน ไม่ว่าจะเป็นแจ้งเตือนความปลอดภัยอัปเดตรายวัน สร้างความสบายใจหายห่วงค่ะ ไม่ว่าจะอยู่บ้านหรือกำลังเดินทาง นี่ ทาสแมวทาสหมาทั้งหลาย Pet and Family Care ดูแลคนที่เรารักและก็สัตว์เลี้ยง ตรวจจับพฤติกรรมผิดปกติ และก็สะดวกเลยค่ะ ปรับแสงให้อ่อนลงเมื่อลูกหลับ พร้อมทั้งให้ข้อมูลอัปเดต Real Time เลย บันทึกสถานการณ์ เหตุการณ์สำคัญบนหน้าจอทีวี Neo QLED 8K รุ่นล่าสุดพยายามเกินกว่าความเป็นทีวีจริง ๆ นะคะ จะไปเป็นจอภาพที่เหนือชั้นแล้ว เพราะว่าใช้ AI ทำงานหนักมาก มาพร้อมเทคโนโลยีจอภาพที่ล้ำสมัยโดดเด่นทุกมิติ คือเหนือชั้นกว่า เพราะว่าขนาดหลอด LED นี่ก็เล็กลงกว่าเดิม ควบคุมแสงก็จะดียิ่งขึ้นแม่นยำกว่าเดิม เพิ่มความสว่างในฉากที่ต้องการ ปรับสีปรับ contrast เฟรมต่อเฟรม ให้สีดำลึกสมจริง แสดงรายละเอียดที่ชัดเจนแม้ในฉากที่มีแสงน้อยหรือแสงจ้า ใช้ AI มายกระดับเนื้อหาความละเอียดต่ำเป็น 8K ซะเลย พร้อมเก็บรายละเอียดทุกเฟรมค่ะ มีการลดแสงสะท้อนบนหน้าจอ เพื่อประสบการณ์การรับชมที่ชัดเจนทุกมุมมองจากกลางวันกลางคืนก็ว่าไป วางข้างหน้าต่างก็อย่างที่บอกไร้ปัญหา นั่งชมด้านข้าง no problem เขาเพิ่มมุมมองการรับชมที่กว้างขึ้นค่ะ ช่วยให้ภาพคมชัดสดใส ดูจากด้านข้างขอบจอบางเฉียบจนแทบไร้ขอบ ไม่ขัดใจในการดูเนื้อหาเลย นอกจากนี้ก็ใช้ AI วิเคราะห์และปรับระดับคอนทราสต์ในแต่ละจุดของจอภาพ ให้ภาพดูมีมิติสมจริงค่ะ
และนี่นะคะก็คือทีวีระดับเรือธงที่ Samsung เปิดตัวในครั้งนี้นะคะกับ Neo QLED 8K นะคะแต่ว่าเริ่มใส่เรื่องของการปรับแต่งการใช้งานให้สะดวกมากยิ่งขึ้น สีสันแน่นอนคมชัดสมจริงมากเลยค่ะ
ของใหม่ปีนี้มีอะไรมาอวดบ้าง นี่เลยค่ะ จะเกิดอะไรขึ้นล่ะคะ เมื่อเราส่องกระจกแล้วได้สกินแคร์
จะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ถ้าเกิดว่าเราส่องกระจกแล้วทุกวัน แต่ว่าได้คำแนะนำเป็นต้องใช้ครีมอะไร สมองไม่ต้องคิดเลยนะคะว่าเช้าวันนี้เนี่ยสภาพผิวเราเป็นยังไงแค่ทำการส่องกระจกค่ะ Samsung เขาฉลาดมากค่ะ ล่าสุดเขาไปจับมือกับ Amore Pacific นะคะ แบรนด์แบบที่ขายเครื่องสำอางดัง ๆ นะคะ ที่ประเทศเกาหลีเนี่ยทำการแนะนำเครื่องสำอางประจำวันให้เรา โดยการที่เขาเนี่ยใส่ระบบความฉลาดของสภาพผิวหนังของคนเนี่ยมัน 20,000 กว่าโหเรามีสภาพผิวหนังได้ประมาณ 20,000 กว่าแบบเลยนะตั้งแต่ผิวเป็นผื่นไหมเป็นแบบตีนกาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพื่อที่พอเราส่องกระจกนี้แล้ว ด้านหลังของกระจกตัวนี้นะคะ ก็คือเทคโนโลยีของจอ Micro LED นั่นเองจะเห็นว่ากระจกตัวเนี้ยมันไม่เหมือนกับกระจกที่คุณสามารถกดสั่งซื้อแล้วแบบมีจออยู่ด้านหลังนะ เพราะว่ามันชัดมากเห็นไหมเห็นตัวจอเนาะค่อนข้างชัดมากเลยทีเดียวเดี๋ยวซีจะลองพิสูจน์สภาพผิวหนังของซีนะคะหน่วยกล้าตายอีกแล้วนะคะ มาลองดูกันค่ะ ดูเป็นกระจกมากโอ้โหจอชัดมาก อ๋อโอเค นี่คือจุดขายเขานะคะ ก็คือว่าถ้าวางไว้ที่เคาน์เตอร์เครื่องสำอางนะ ก็คือต่อไป PC ไม่ต้องทำงานเลยนะคะ แค่เราเอาหน้าเรามาส่องเราก็รู้สึกอยากจะใช้ Laneige ขึ้นมานะคะ เพราะว่ารู้สึกว่า อ๋อ นี่ปัญหาผิวฉันเป็นแบบนี้นี่เอง เพราะว่าครีมวันนี้ในเคาน์เตอร์เครื่องสำอางอะมันเยอะมากเลือกแทบแบบยากมากจริงๆนะคะ ไม่รู้จะเลือกอะไรก่อนดีนะคะ ดังนั้นส่องกระจกตัวนี้แนะนำสกินแคร์เสร็จเรียบร้อยเลยทีเดียวเผลอๆเนี่ยกดสั่งกลับบ้านได้เลยนะเนี่ย <laughs> แบบนี้ไม่ควรมีที่บ้านนะเดี๋ยวจะป้ายยาตายทุกวันเลยนะคะ
ยังไม่หมดค่ะ น้องเขาปล่อยของไม่หยุดจริง ๆ นะคะ ดูนี่สิค่ะบอลลี่ค่ะ โปรเจคเตอร์ R2D2 กลับชาติมาเกิดใหม่
และนี่นะคะหุ่นยนต์ของ Samsung ที่ชื่อ Ballie นะคะ เรารอให้มันมาขายนานแล้วนะคะ แต่ว่าปีนี้เนี่ยดูมีทิศทางที่ชัดเจนมากขึ้น จะบอกว่า personality มันในปี 2025 เนี่ยมีความละม้ายคล้าย R2D2 ค่ะ ก็คือลำโพงเสียงดังมาก เห็นไหมในซีพูดเสียงเนี่ยแข่งกับมันอยู่พอสมควรนะคะ แต่ว่าตัวมันเนี่ยเหมือนกับโปรเจคเตอร์เดินได้ที่ต่อกับตัวลำโพง มีล้อนะคะ แล้วก็สามารถฉายโปรเจคเตอร์ไปที่พื้นเพื่อทำการพูดคุยแล้วก็ตอบคำถามได้ เป็นหุ่นยนต์ Companion Robot ที่ดูแลบ้านรวมไปถึงแบบตอบคำถาม ทุกๆ เรื่องที่เราต้องการที่จะรู้อะให้เราได้เลยค่ะ ถ้าเกิดอยากได้ข้อมูลอะไรที่เยอะมากกว่านั้นเนี่ย มันก็จะส่องโปรเจคเตอร์แล้วก็ข้อมูลเนี่ยไปที่กำแพงทันทีให้เราได้ดูใหญ่ ๆ เลยค่ะ อย่างนี้บ้านก็ทำหินอ่อนไม่ได้เลยดิพื้นบ้านก็ต้องทำเรียบๆเลยจะได้แบบให้บอลลี่ฉายอะไรตรงไหนก็ได้
เดินมานิดนึงก็จะต่อกันด้วยโซนนี้เลยค่ะ โซนโปรเจคเตอร์ฉ่ำตามากแต่ขอ spotlight The Premiere 5 หรือ The Premiere 5 โปรเจคเตอร์แบบ Ultra Short Throw ที่ถูกใจซีมากเลยค่ะ
ตอนนี้จะอยู่กับตัวโปรเจคเตอร์ใหม่ล่าสุดนะคะ ที่ชื่อว่า Samsung The Premiere 5 นะคะ เป็นโปรเจคเตอร์ที่ซีชอบมากเลย เพราะว่ามันสามารถใช้ลงวัตถุได้รวมไปถึงเนี่ย มันเป็นแบบ UST นะคะ ก็คือ Ultra Short Throw ก็คืออยู่ระยะที่ติดกับผนังนะ หรืออยู่ห่างผนังเนี่ย แค่ประมาณ 0-10 เซนเนี่ยสามารถฉายภาพได้อย่างชัดเจน ไปได้ไกลถึงประมาณ 100 นิ้วเลยทีเดียวนะคะ อันนี้เขาลองฉายมาบนโต๊ะแล้วก็เอาสีเทียนมาให้ซีลองวาดรูปดูนะคะ ฉันต้องการสิ่งนี้แล้วล่ะ ฉันคิดว่านี่นะคะ แบบนี้เลยนะคะพอซีวาดออกมาซีก็อาจจะเอาไปแบบให้เด็กๆอ่ะวาดทำกิจกรรม แรเงาวาดรูปตามอะไรแบบเนี้ยนะคะ แล้วก็เป็น touch screen ด้วยนี่ โอ้มัน touch ได้ค่อนข้างดีเลยนะเนี่ย
ตบท้ายให้สักนิดนึงบอกได้เลยว่ามันก็มีดีอยู่เหมือนกัน แต่ดูแล้วไม่ได้ปูมากนะคะ เพราะว่าปีที่แล้วก็เอามาโชว์แล้วนั่นก็คือตัว transparent display ค่ะ จอแบบโปร่งใสดูสิคะเขามีหลายขนาด ถ้าทางต่อไปน่าจะ custom made ได้นะคะสำหรับบ้านใครที่อยากทำที่กั้นแบบเก๋ๆหรือว่ามุมเอาไว้โชว์เฉยๆ แบบไม่อยากมีตู้ปลาแต่อยากมีอะไรโชว์นิดนึงอะไรแบบนี้เสริมฮวงจุ้ยดูดีดีค่ะ แต่ดูท่าทางราคาไม่ถูกนะคะ ส่วนตัว Holo Display เนี่ยเขาก็วางเอาไว้อยู่ 2 จุดด้วยกันนะคะ ตัวนี้ดูเป็นเหมือนกับพวก Event Marketing เนี่ยน่าจะเอามาได้ใช้แบรนด์ต่างๆเนี่ยถ้าเกิดเอามาขายสินค้ามองจากด้านข้างแบบเนี้ยดูเหมือนจอมันลอยๆ อยู่เลยละค่ะ อย่างเคยก็คือเขามาครบทุกรุ่นของจอทีวีค่ะสิก็เก็บตกให้นะคะ Micro LED ก็ต้องบอกว่านอกจากปรับออกมาเป็นกระจกแล้วให้ส่องหน้าได้ ก็ยังสามารถเอามาโชว์แบบภาพพุ่งใส่หน้าขนาดที่เอามาโชว์ดูแปลกตาดีค่ะซีเลยเก็บมาพอเดินผ่านแล้วเตะตามากค่ะ อีกอันนึงคือตัว RGB Micro LED คือเขาบอกว่าตัวนี้ก็ดูคอนเทนต์ได้หลากหลายแนว แล้วก็ประหยัดพลังงานได้ 30%แม่นยำของสีแจ่มชัดยอดเยี่ยมค่ะ รับชมสบายตาเพราะความยาวคลื่นแสงเนี่ยเป็นอันตรายน้อย บางมากวัสดุพรีเมียม มองได้จากหลายมุมด้วยค่ะ ส่วน Music Frame กับ The Serif อาจจะไม่ต้องปูยาวแล้วเพราะว่าปีก่อนหน้านี้เปิดตัวมาเรียบร้อยแล้วค่ะ แต่บอกได้เลยว่าเป็นของแต่งบ้านที่เป็นเหมือนเฟอร์นิเจอร์สวยๆ ที่ทำให้บ้านเราเนี่ยดูลงตัวมากยิ่งขึ้น ปิดท้ายที่ภาพงานศิลปะกันบ้างดีกว่าค่ะพอพูดถึงเรื่องการแต่งบ้านเนี่ยต้องบอกว่า The Frame กับ Samsung Art Store เนี่ยเข้าถึงจริงๆนะคะ เพราะว่าล่าสุดเนี้ยปี 2025 เปิดโอกาสให้คนที่ชอบงานศิลปะชอบอาร์ตเอาผลงานระดับโลกมาใส่ในบ้านตัวเองได้เลยค่ะไม่ต้องเดินทางไปประมูลไปซื้อ เปลี่ยนวิธีการเข้าถึงแล้วก็ชื่นชมอาร์ตของคนยุคใหม่ได้ดี งานศิลปะเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่ผ่านการคัดเลือกมา 3,000 ชิ้น จากพันธมิตรชื่อดังระดับโลกอย่าง MoMA แล้วก็ยังมี artist ชื่อดังๆอีกนะคะ ปี 2025 ในคอลเลกชันใหม่ที่เพิ่มเข้ามาจะใช้งานได้บน The Frame กับซีรีส์ Micro LED ตั้งแต่ Neo QLED QLED ก็จะสามารถเปลี่ยนหน้าจอตัวเองเป็นแกลเลอรี่ศิลปะได้เลยค่ะ Neo QLED เนี่ยสีมันก็จะสดใส contrast คมชัด ดังนั้นการรับชมประสบการณ์ภาพทางด้านศิลปะและความบันเทิงเนี่ยต้องบอกว่ามีการหรี่แสงแบบเฉพาะจุดเพื่อให้ได้สีดำที่เข้มขึ้น รวมทั้ง The Frame Pro นะคะ ยังทำงานด้วยโปรเซสเซอร์ NQ4 Gen 3 AI มอบคุณภาพที่เหนือชั้นจริงๆสำหรับการแสดงงานศิลปะเนื้อหาวิดีโอ นอกจากนี้ยังมาพร้อมกับ Wireless One Connect นวัตกรรมที่ช่วยให้การติดตั้งยืดหยุ่น กลมกลืนกับสภาพแวดล้อม ไร้รอยต่อเลยค่ะ
จะว่าไปแล้ว AI ของ Samsung มาจนถึงตอนนี้นะคะ ก็มีอยู่หลากหลายตัวด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็น Galaxy AI ที่อยู่ในโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนของ Samsung Galaxy นะคะ ไปจนถึงเรื่องของตัว Bespoke AI ที่อยู่ในเครื่องใช้ไฟฟ้าของ Samsung ค่ะ และสุดท้ายแนะนำกับจอทีวีรุ่นใหม่ๆในปี 2025 ค่ะ กับ Vision AI ค่ะ ทุกความฉลาดของ AI จะเข้าไปอยู่ในทุกอุปกรณ์ของ Samsung ตั้งแต่ปี 2025 เราพอคาดเดากันได้เลยว่าความฉลาดจะมาเยือนในทุกจอของเราค่ะ